พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ โดนละเมิดสิทธิ์ขอรับค่าเสียหายจากกองทุนยุติธรรมได้แล้ว ในกรณีนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ขอรับความช่วยเหลือมีดังต่อไปนี้คือ 1. เป็นผู้เสียหายจากการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย 2. ผู้ที่ถูกขังตามคำพิพากษาเกินเวลาที่กำหนด 3. ผู้ที่ได้รับความเสียหายที่เกิดต่อชีวิต ร่างกาย จิตใจ เสรีภาพ หรือกรณีอื่นๆ ตามที่คณะกรรมการเห็นสมควร 4. ผู้ที่ถูกขังในระหว่างสอบสวน และมีสิทธิ์ได้รับค่าตอบแทนตามกฎหมาย ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับแก่คดีละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 2559 เป็นต้นไป เกณฑ์การพิจารณา 1. ข้อเท็จจริงและพฤติกรรม 2. ฐานะทางการเงิน 3. โอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือบรรเทาความเสียหายตามกฎหมายอื่น ค่าเสียหายที่ได้รับจากการถูกละเมิดสิทธิมนุษยชน 1. ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการรักษาพยาบาลไม่เกิน 40,000 บาท 2. ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายและจิตใจ ไม่เกิน 20,000 บาท 3. ค่าชดเชยระหว่างทำงานไม่ได้เป็นเวลาไม่เกิน 1 ปี 4. เงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิตไม่เกิน 100,000 บาท 5. เงินช่วยเหลือความเสียหายอื่นๆ นอกจากข้อ 1 ถึง 4 สถานที่ยื่นคำขอคือ 1. สำนักงานกองทุนยุติธรรม 2. สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ 3. ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม การยื่นคำขอสามารถกระทำได้ดังนี้คือ 1. ยื่นด้วยตนเอง 2. ยื่นคำขอแทนโดยผู้แทนโดยชอบธรรม หรือสามีหรือภริยาที่จดทะเบียนสมรส 3. มอบอำนาจให้ผู้ใดก็ได้ยื่นคำขอแทน และต้องยื่นคำขอภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่รู้ถึงการละเมิดสิทธิ การละเมิดสิทธิมนุษยชน หมายความว่า การทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือเสรีภาพ ในราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือบุคคลใด หรือกรณีอื่นที่คณะกรรมการเห็นสมควร ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ